ลือนางร้ายตัวท็อปโบกมือลาวิกหมอชิตโผล่ร่วมงานช่องใหม่ เรียกได้ว่าเป็นนางร้ายตัวท็อปของช่องเจ็ดเลยก็ว่าได้สำหรับฝ้ายสุภาพรมะลิซ้อน เจ้าของตำแหน่งมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันสิบหก วัย สามสิบ ปี ซึ่งเธอมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดใน อินสตาแกรม ดาราเจ็ด underscore พันทิพย์ได้ออกมาเปิดเผยว่า มีข่าวสารมาว่าฝ้ายสุภาพร หรือฝ้ายพีรยา ได้มีการเปิดตัวซีรีส์ยูกิกับทางนายสตาร์เป็นนักแสดงนำในซีรีส์เรื่องดังกล่าว ยังไม่ทราบชื่อเรื่อง จึงคาดว่าทางฝ้ายน่าจะหมดสัญญากับทางช่องเจ็ด และผันตัวเป็นอิสระหรือเปล่า เพราะได้มีการเปิดตัวซีรีส์เรื่องดังกล่าว ยังไงก็รอการอัปเดตจากแอดมินนะคะ ถ้าทราบเรื่องจะรีบมารายงานค่ะ สำหรับสาวฝ้ายที่ผ่านมามีผลงานละครกับทางช่องเจ็ดมากมายตั้งแต่ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จากวันนั้นจนถึงตอนนี้ก็ สิบสาม ปีแล้ว ที่เธอยังอยู่ช่องเจ็ด ยังไงก็รอฟังจากปากของเจ้าตัวอีกทีนะคะ